สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีตัวกล้องติดรถยนต์มาแนะนำครับกับตัวของ 70mai A510 วันนี้มาดูกันครับหลังจากที่ผมใช้งานตัวกล้องนี้มาสักพักนึงเนี่ยมาดูกันว่าความสามารถของตัว A510 ตัวนี้มันเก่งยังไงบ้างติดตามครับ
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
เราจะไปดูภาพวิดีโอของกล้อง A510 ตัวนี้เรามาคุยกันในเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับว่ามันดีขึ้นยังไงบ้างนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยจะคุ้นเคยว่าตัวของ 70mai เนี่ยรุ่นก่อนหน้าเนี่ยในระดับกลางเนี่ยเขาจะมีตัวของ A500 ที่เป็นรุ่นขายดีของเขาอยู่ ซึ่งตัวของ A510 เนี่ยเป็นรุ่นที่ต่อยอดตัวของ A500 ครับสิ่งที่ปรับปรุงนะครับในเรื่องของกล้องหน้าของตัว A510 เนี่ยก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์ที่ใช้เป็นตัวของ Sony Stavis 2 ครับที่มีความคมชัดมากขึ้นภาพใสมากขึ้นแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนตัวกล้อง 70mai A510 เวลาที่เราเลือกซื้อนะครับก็จะมีหลักๆเนี่ย3เซตครับเซตที่ 1 ก็คือกล้องหน้าอย่างเดียวนะครับเซตที่2นะก็คือตัวของกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ถ้าอยากใช้แบบเต็มระบบที่เราสามารถที่จะดูตัวของกล้องเนี่ยแบบเรียลไทม์ผ่านแอปตอนที่รถจอดได้เลยแบบนี้เนี่ยให้ซื้อเป็นเซตที่มีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ตัวของโมดูล 4G หรือที่เรียกเป็นชื่อเต็มๆของเขาเนี่ยก็คือตัวของ Hardwire Kit นะครับเพื่อที่ว่าจังหวะที่อย่างกรณีตอนเนี้ยที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ย ผมจะให้ดูที่หน้าจอครับก็คือตัวกล้องเขาก็จะบอกว่าแอปเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวกล้องนะผ่านทาง 4G อยู่แล้วนะครับแล้วผมก็สามารถดูนะครับตัวกล้องหน้าเนี่ยณปัจจุบันตอนเนี้ยได้เลยจากในตัวแอปครับเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูนะครับซึ่งจังหวะที่มันจะเชื่อมต่อเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่แป๊บนึงครับปุ๊บหนึ่งแล้วมันก็จะ access เข้าไปที่กล้องหน้ารถได้เลยนะครับตรงนี้ซึ่งตอนนี้พอมันเชื่อมต่อได้เนี่ยมันก็จะขึ้นตัวของภาพกล้องหน้ารถณปัจจุบันเนี่ยให้เราได้เห็นครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะสลับไปดูตัวกล้องหลังรถได้ด้วยครับ แบบนี้ครับอันเนี้ยเป็นความสามารถครับถ้าใครอยากได้ให้ใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยให้เลือกซื้อตัวของเซตที่มีตัวของโมดูล 4G Hardwire Kit ตัวนี้ด้วยครับทีนี้เรามาดูเรื่องภาพที่ได้จากตัวกล้อง 70mai A510 นะครับผมมี footage เนี่ยอยู่หลายแบบมากนะครับทั้งกลางวันกลางคืนนะครับรวมถึงเดี๋ยวเราไปส่องดูด้วยว่าความคมชัดของกล้อง 2.7K ที่เป็นตัวของเซนเซอร์ Sony Stavis 2 เนี่ยเวลาที่เราจะอ่านทะเบียนเนี่ยมันโอเคมากน้อยแค่ไหนนะครับเบื้องต้นผมอยากให้เห็นเรื่องของมุมมองรับภาพก่อนที่ตามสเปคเนี่ยตัวของ A510 เนี่ยมุมมองรับภาพอยู่ที่ 140 องศาครับเวลาที่เอามาใช้จริงเนี่ยอันนี้ผมเอาให้ดูจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันเนี่ยก็คือผมเอามาติดที่ตัวของรถ Tesla Model 3 นะครับความกว้างของตัวรถด้านหน้ารถของตัว Tesla Model 3 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 180 เซน190 เซนครับตรงเนี้ยเวลาที่เราติดกล้องเข้าไปเนี่ยผมติดอยู่ ถ้าเป็นตัวของรถ Tesla Model 3 เนี่ยมันจะติดอยู่สูงมากไม่ได้นะครับตรงนี้มันจะติดเยื้องลงมานิดนึงเอาตรงกลางเพราะว่าตรงระบบของตัวรถ Tesla เนี่ยมันจะมีตัวกล้องหลักของตัวระบบรถอยู่นะครับแต่จะสังเกตได้ว่าเนี่ยติดลงมาเยื้องลงมาด้านล่างนิดนึงเนี่ยแต่คือมุมมอง 140 องศาเนี่ยก็ยังเก็บเอาตัวขอบซ้ายขวาของตัวรถได้อยู่ด้วยนะครับตรงนั้น แล้วก็ถัดมานะครับในเรื่องของภาพเนี่ยตรงนี้ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับเป็น 2.7K แบบที่เป็นเต็มภาพที่เป็นเต็มเซ็นเซอร์เนี่ยที่เป็นแบบ 4:3 นะครับจะสังเกตได้ว่าตัวของภาพเนี่ยมันจะเก็บโหข้างบนเนี่ยได้อีกเยอะมากนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครแบบอาจจะซื้อไปใช้เนี่ยก็ลองคิดคำนวณว่าเฮ้ยเก็บแบบนี้ก็ดีนะหรือเราจะเก็บแบบที่เป็น 16:9 ผมลองจากที่ใช้อยู่นะครับก็คือตอนแรกก็ตั้งค่าเป็น 4:3 แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมชอบแบบที่เป็น 16:9 มากกว่านะครับผมก็เลยเลือกแบบ 16:9 ซึ่งความกว้างอ่ะมันยังเก็บได้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามันหั่นตัวของบนล่างลงไปนิดนึงซึ่งตรงนี้ก็ลองชั่งใจกันดูว่าเราอยากได้ตัวของบนล่างที่มันตัดออกไปไหมถ้าอยากได้ก็เลือกเป็นตัวของเฟรมเนี่ยที่เป็น 4:3 ครับ ภาพตอนกลางวันที่ได้จากตัวกล้อง A510 ก็อย่างที่เห็นกันนะครับว่าโอ้ตัวภาพมันโอเคมากครับแล้วก็เรื่องของระยะการมองเห็นเนี่ยมันทำได้โอเคในช่วงที่เป็นแบบช่วง1คันรถหรือแบบจอดติดกันตรงนี้ไม่มีปัญหาครับเราสามารถที่จะอ่านทะเบียนได้โอเคครับแล้วก็จังหวะที่แบบอยู่ไกลออกไปนิดนึงอาจจะประมาณ2ช่วงคันรถเนี่ยเราก็ยังเห็นตัวของตัวเลขของตัวของทะเบียนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเวลาที่ถ้าเกิดกรณีที่มีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนกันเนี่ยอย่างน้อยตัวของภาพนะครับที่ 2.7K เนี่ยเรายังสามารถซูมขึ้นมาแล้วก็ยังเห็นตัวของทะเบียนได้ด้วยครับตรงนั้นแล้วก็ถัดมานะครับในภาพตอนกลางคืนนะตอนแรกผมก็ห่วงเหมือนกันครับว่าภาพตอนกลางคืนเนี่ยเฮ้ยมันจะโอเคไหมมันจะแบบดีไหมเพราะว่าเราก็กลัวว่าเวลาที่มีแสงย้อนมาเนี่ยแล้วแบบภาพมันจะพร่าหรืออะไรอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าตัวของเซนเซอร์ Sony Stavis 2 เนี่ยโอ้มันทำงานได้ดีมากประกอบกับตัวของค่ารูรับแสงของตัวกล้องหน้าเนี่ยที่ f1.8 เนี่ยมันทำให้ภาพทุกอย่างตอนกลางคืนเนี่ยมันยังโอเคอยู่มากมันยังสว่างอยู่มากครับซึ่งตัวของทะเบียนรถคันหน้าเวลาตอนกลางคืนที่จอดติดกันเนี่ยหรือแบบอยู่ห่างไปที่ประมาณ1ช่วง2ช่วงคันรถเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ยังเห็นอยู่ได้ครับตรงนี้เรียกว่าตัวของคุณภาพของตัวเซนเซอร์ Sony Stavis 2 เนี่ยโอ้มันรีดประสิทธิภาพมาให้ตัวกล้องเนี่ยมันทำงานได้ดีมากครับแล้วก็ถัดมาถึงภาพที่วนอยู่ในที่จอดรถในห้างครับเป็นสิ่งที่เราเจอกันได้ในชีวิตประจำวันครับลองสังเกตดูครับว่าคุณภาพที่ได้จากตัวกล้องหน้านะครับที่ ค่ารูรับแสงอย่างที่บอกไปเนี่ยว่ามันเป็นตัวของ f 1.8 เนี่ยมันเก็บรายละเอียดของแสงได้สว่างมากครับตัวของคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นในตอนกลางคืนอย่างที่ทำให้ดูไปแล้ว กับตอนเนี้ยที่เป็นตัวของแสงภายในอาคารจอดรถเนี่ยก็ยังได้รายละเอียดอยู่มากสำหรับภาพกลางคืนจากกล้องหน้าของ A510 นะครับนอกจากเรื่องความเก่งกาจของเซ็นเซอร์ Sony Stavis 2 นอกจากเรื่องของค่ารูรับแสงที่ f 1.8 เนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของซอฟต์แวร์ของทาง 70mai เองครับที่ชื่อว่า 70mai Night Owl Vision ครับNight Owl Vision เนี่ยก็คือ OWL ที่แปลว่านกฮูกเนี่ยครับหรือนกเค้าแมวตอนกลางคืนเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของความสามารถที่เขาจะปรับนะครับเรื่องของภาพเนี่ยจากที่มันจะมืดๆเนี่ยให้มันสว่างขึ้น รวมถึงขจัดในเรื่องของ noise เนี่ยให้มันน้อยลงครับ ทีเนี้ยมาถึงในส่วนของตัวกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยจะเป็นสเปคที่เป็นตัวภาพแบบ Full HD นะครับตรงนี้แน่นอนในเรื่องของคุณภาพของเซ็นเซอร์เนี่ยก็จะไม่เท่ากับตัวของกล้องหน้านะครับ กล้องหลังเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าอยู่ในระยะ 1 คันรถตอนจังหวะที่รถเข้ามาวิ่งเข้ามาเนี่ยใกล้ๆตัวรถเราเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเห็นรายละเอียดของตัวเลขทะเบียนอะไรได้อยู่นะครับ ถ้าในจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยแน่นอนการเฉี่ยวชนมันอยู่ในระยะประชิดเนี่ยอย่างน้อยเราก็ยังเห็นตัวของทะเบียนเนี่ยรถที่มาเฉี่ยวชนเราในระยะ 1 คันรถได้อยู่เป็นปกติครับ ส่วนเรื่องของความจุเมมการ์ดที่ใช้กับตัวกล้อง A510 นะครับตรงนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัวของเมมการ์ดนะครับ micro SD card เนี่ยที่ความจุ 128 กิกเป็นตัวของเริ่มต้นเลยครับ ถ้าน้อยกว่านี้เนี่ยถ้าจากที่ผมได้ใช้งานเนี่ยด้วยความที่ผมใช้ตัวเซตที่เป็นกล้องหน้าหลัง มันก็จะเก็บตัวของ footage เนี่ยหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังเนี่ยคู่กันตลอดนะครับตรงนั้นถ้าคุณจะซื้อตัวของเซตหน้าหลังเนี่ยผมแนะนำที่ 128 กิกไปเลยครับ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่จะซื้อให้ครบเซตก็คือมีตัวของที่เป็นตัวของโมดูล 4G ให้เราสามารถที่ access เข้ามาที่ตัวรถได้ด้วยเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยที่มันจะบันทึกวิดีโอขณะที่เราจอดได้ด้วยตรงนี้ ผมแนะนำว่าถ้าเราจะซื้อตัวของเซตที่มันเป็น full แบบเซตเลยเนี่ยก็คือมีตัว 4G ด้วยเนี่ยให้ใช้ตัวของเมมการ์ดที่ 256 กิกครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของไมโครโฟนบนตัวกล้องกันครับว่า A510 เนี่ยประสิทธิภาพของไมโครโฟนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งในการใช้งานจริงนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเปิดปิดการรับเสียงได้ทั้งบนตัวแอป หรือบนตัวกล้องนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตัวของไมโครโฟนบนตัวกล้องเนี่ยโอ้ผมทึ่งในความสามารถของตัวไมโครโฟนมาก
ตอนนี้ลองดูเรื่องเสียงก่อนว่าเนี่ยเป็นการพูดคุย อยู่ในรถนะครับลองดูว่าตัวกล้องเนี่ยมันเก็บเสียงไปยังไงบ้าง ตอนนี้ก็คือบอกสถานการณ์บรรยากาศก่อน ก็คือเราอยู่ในรถนะครับเป็นวันที่ตอนนี้รถสวนไปสวนมายังไม่เจอรถเสียงดัง
แต่แอร์ดังมากเลยค่ะ
แต่แอร์ดังสมมติเราลด ตัวพัดลมแอร์หน่อยโหพี่ฟ้าเปิดเบอร์8อันนี้เราลดตัวเสียงพัดลมแอร์ละ ลดความแรงของพัดลมแอร์ละลองดูครับเมื่อกี้เปรียบเทียบกันเมื่อกี้เนี่ยพัดลมเกือบดังสุดเลยของเรามี10เบอร์ก็เปิดไปเบอร์8ตอนนี้ลดลงเหลือเบอร์6ตรงนี้นะครับก็ลองดูว่า ตอนนี้เรื่องของเสียงพูดคุยภายในรถชัดเจนไหมครับก็ลองดูกันได้ครับ
ส่วนเรื่องฟีเจอร์ ADAS ช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับในการใช้งานจริงเนี่ยทั้งตอนกลางวันตอนกลางคืน แล้วก็ตอนจังหวะฝนตกเนี่ยสามารถทำงานได้ดีครับ เรียกว่า 90-95%เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเตือนได้จริงๆนะครับตรงนั้น ซึ่งการใช้งานตัวของ ADAS นะครับในจังหวะที่เราใช้กล้องใหม่ๆเนี่ยก็จะมีจังหวะที่เราต้อง calibrate ก่อน ซึ่งการ calibrate เนี่ยก็คือแค่ให้ตัวของกล้องเนี่ยมันรู้จักเส้นถนนนะครับตรงนั้นพอเรา calibrate เสร็จเนี่ยแล้วก็ตัวกล้องรู้จักเส้นถนนแล้วเนี่ยระบบ ADAS เนี่ยมันทำงานได้โอเคมากโอเคจนผมคิดว่าบางฟีเจอร์เนี่ยผมคิดว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันมากไปด้วยซ้ำอย่างเช่นตอนจังหวะที่เราขับมานะครับตรงนี้แล้วเรามีการเบี่ยงพวงมาลัยเนี่ยไปอีกเลนหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยโหถ้าเป็นในชีวิตประจำวันเดี๋ยวเรามีขับไปซ้ายไปขวาอะไรแบบนี้เนี่ยโอ้เดี๋ยวมันเตือนว่ามีการขับขี่ออกนอกเลนมีการขับขี่ออกนอกเลนแบบนี้ ตรงเนี้ยผมคิดว่าหลายคนอาจจะปิดด้วยซ้ำครับ
การออกนอกเลน การออกนอกเลน
แล้วก็จังหวะนะครับที่ผมรู้สึกว่าเป็นตัวของการช่วยนะครับว่าถ้าเราขับรถจี้กันไปกับคันหน้ามากเกินไปเนี่ยตรงนี้เปิดไว้ก็โอเคนะครับอาจจะไม่รู้สึกว่ามันเตือนบ่อยอะไรแต่ถ้าเปิดไว้เนี่ยอย่างน้อยก็ทำให้เรารู้ตัวว่าอ๋อเราขับกระชั้นชิดกับคันหน้ามากเกินไป
คำเตือน รถข้างหน้า คำเตือน รถข้างหน้า
ส่วนที่ผมชอบที่สุดนะครับตอนที่ใช้จริงเนี่ยแล้วก็โอ้พยายามคิดคุยกับแฟนอยู่เลยว่าไอ้ระบบที่มันรู้ว่าเราจอดอยู่นิ่งๆแล้วรถคันหน้าแบบเลื่อนออกไปแล้วมันบอกเราได้เนี่ยมันจับจากอะไรบ้างนะตรงนั้นแล้วมันจับจากตัวรถแบบไหนได้บ้างนะครับ
ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่ ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่ ตรวจพบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
จากที่ผมได้ลองนะครับตรงนี้ เป็นความสนุกตอนที่ผมได้ลองแล้วผมสังเกตดูก็คือถ้าเป็นรถปกติด้วยกันมันเห็นท้ายรถเนี่ยผมเข้าใจว่าตัวของซอฟต์แวร์มันประมวลผลได้ว่าอ๋อคันหน้าเนี่ยรถนะแล้วก็อาจจะจับจากตัวของไฟเบรกอะไรแบบนี้ด้วยถ้าจังหวะแบบเนี้ยโอ้โหเกือบ 100% มันแบบสามารถที่จะเตือนได้มีแค่จังหวะถ้ารถไหลๆกันมาเนี่ยสมมติว่ารถคันหน้าจอดนิ่งสนิทแต่เรายังไหลอยู่แบบเนี้ย แบบเนี้ยมันอาจจะไม่เตือนหรือถ้าจังหวะที่ไฟเขียวแล้วเรามีการแบบเคลื่อนตัวนิดนึงแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ได้จอดนิ่งสนิทเนี่ยอันนี้อาจจะไม่เตือนแต่คือโดยรวมเนี่ย 90-95% เนี่ย
พบรถด้านหน้าเคลื่อนที่
มันสามารถบอกได้ครับทีนี้ที่ผมพูดถึงไปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นจังหวะที่เราใช้รถใช่ไหมครับที่แบบตัวกล้องมันทำงานตัวของไมโครโฟนทำงานตอนที่เราใช้รถแล้วมันเก็บเสียงอะไรได้แต่คือจังหวะที่เราจอดรถล่ะเวลาที่ตามปกติกล้องติดรถยนต์เวลาที่เราจอดรถแล้วเราดับเครื่องเนี่ยตัวกล้องมันก็จะตัดการทำงานต่อให้มันมีแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ทำงานได้อยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็จะตัดการทำงานไปใช่ไหมครับแต่คือถ้าเราจะอยากได้ให้ตัวกล้องเนี่ยมันรักษาความปลอดภัยเต็มระบบมากกว่านี้เนี่ยจำเป็นที่ต้องต่อตัวของโมดูล 4G ก็คือตัวของ Hardwire Kit ที่มีขายอยู่ในเซตอันใหญ่ Complete Set อันนี้นะครับซึ่งถ้าจะติดตั้งตัวกล้องพร้อมกับตัวของโมดูล 4G Hardwire Kit ตัวนี้ผมแนะนำว่าให้ไปร้าน
70 Mai Store and Service
สำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพร้าน 70 ไมล์อยู่ที่รามอินทราครับตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์ขึ้นตัวของ Facebook ไว้ให้นะครับว่าติดต่อได้ทางไหนหรือถ้าไม่สะดวกเนี่ยลองถามใน Facebook ดูก็ได้ครับหรือตอนที่เราเลือกซื้อในแอปเนี่ยว่ามีร้านไหนรับติดตั้งได้บ้างที่เป็นร้านเครือข่ายของทาง 70 ไมล์นะครับ
อย่างของผมก็ให้ร้าน 70 Mai Store and Service เนี่ยเป็นคนติดตั้งให้
งานเรียบร้อยดีแล้วก็ใช้เวลาติดตั้งเนี่ยไม่นานครับเอาจริงเนี่ยผมลองดูเวลาแล้วเนี่ยคือตอนจังหวะติดตั้งเนี่ยโอ้ไม่ถึงชั่วโมงครับติดตั้งเสร็จผมว่าของผมตัวของ Mazda 2 ที่เอาไปติดตั้งเนี่ยใช้เวลาอยู่แค่ประมาณผมว่าประมาณ40 นาทีโดยประมาณปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เก็บสายเรียบร้อยสายที่มันจะต้องแบบเอาข้ามไปนะจากกล้องหลังที่มันสายมันจะยาวมากเนี่ยเขาก็เก็บสายเข้าไปในขอบยางให้เรียบร้อยมากนะครับรวมถึงตอนที่ติดตั้งตัวของที่เป็นโมดูล 4G ตรงนี้เขาก็จะต้องมีการรื้อครับแล้วก็จ้ำตัวของสายไฟเนี่ยเข้าไปที่ฟิวส์แบตเตอรี่ในรถด้วยตรงนี้อันเนี้ยจำเป็นมากนะครับที่จะต้องให้ร้านที่เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ติดตั้งให้ครับความสามารถเพิ่มเติมหลังจากที่เราติดตั้งตัวของโมดูล 4G เข้าไปพร้อมกับตัวกล้องแล้วเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของดูตำแหน่งของตัวรถได้นะครับว่าตอนนี้ตัวรถอยู่ที่ไหนนะครับตรงนี้แล้วก็2เนี่ยก็คือเราสามารถที่จะดูตัวของภาพนะครับแบบ real time ขณะที่ตัวรถจอดได้ด้วยนะครับตรงนี้ภาพแบบ real time จะดูได้ต่อเมื่อรถจอดอยู่นะครับแต่จะไม่สามารถที่จะเรียกดูตัวภาพ real time ขณะที่รถวิ่งได้นะครับแล้วก็3นะครับก็คือขณะที่จอดรถเนี่ยให้ตัวกล้องมันบันทึกวิดีโอให้เป็นลักษณะที่เป็น time lapse เก็บตัวของรายละเอียดรอบๆตัวรถตอนที่เราจอดได้ด้วยตรงเนี้ยมีความสำคัญครับว่าจังหวะถ้าใครที่ใช้รถแล้วไปจอดแบบในที่ที่เราไม่คุ้นเคยบ่อยๆเนี่ยแล้วแบบเคยเกิดจังหวะเฉี่ยวชนตัวรถแล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครมาเฉี่ยวชนเนี่ยอย่างน้อยการบันทึกที่เป็น time lapse แบบนี้ครับแล้วมันก็ต่อเนื่องกันมาเนี่ยทีละเฟรมทีละเฟรมเนี่ยแล้วก็ทำเป็นวิดีโอแบบเร็วๆให้เราดูได้เนี่ยเรายังได้เห็นครับว่าเฮ้ยมันมีใครมาใกล้รถเราไหมอย่างน้อยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยให้เราได้เห็นได้ด้วยทุกคนแล้วก็4ครับคือตัวกล้องเนี่ยสามารถที่จะรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ด้วยครับหมายความว่าเวลาที่เราจอดรถนิ่งๆเนี่ยแล้วถ้ามีจังหวะเฉี่ยวชนที่ถ้าเป็นปกติเรา ไม่ได้ติดตัวของ 4G ให้มันทำงานแบบนี้ได้เนี่ยจังหวะเฉี่ยวชนปุ๊บเราก็ไม่รู้เลยว่าใครมาเฉี่ยวชนใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามีตัวของโมดูล 4G แล้วมีกล้องอยู่หน้าหลังแบบนี้จังหวะที่มีรถมาเฉี่ยวชน หรือมีใครมาจับรถเรามาเขย่ารถเราเล่นอะไรแบบนี้แล้วตัวกล้องเนี่ยเซ็นเซอร์รับแรงสั่นสะเทือนที่ตัวกล้องเนี่ยมันตรวจจับได้เนี่ยมันจะบันทึกภาพไว้เป็นเหตุการณ์สำคัญทุกคน เท่าที่ผมได้ใช้งานนะครับในเรื่องของการจอดไว้นิ่งๆ แล้วก็ให้ตัวของการตั้งค่าเนี่ยเรื่องของการรับแรงสั่นสะเทือนเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ระดับก็คือแรงสั่นสะเทือนแบบ sensitive มากก็คือสูงปานกลางแล้วก็ต่ำนะครับเบื้องต้นตอนแรกผมตั้งค่าเป็นตัวของที่มัน sensitive มากก็คือสูงอันเนี้ยก็จะมีตัวของ noti เนี่ยมาบ่อยมาก จังหวะตอนที่ผมเจอเนี่ยก็คือ เป็นการจอดรถแล้วข้างหน้ามันมีไอ้เนินหลังเต่าอยู่นิดนึงจังหวะที่รถข้ามเนินหลังเต่าไปมากึ่งกลางกึ่งกลางแบบเนี้ย มันก็จะมีแรงสั่นสะเทือนมาถึงที่ตัวของกล้องได้ด้วยนะครับ ตรงนั้นผมได้รับตัวของ noti แจ้งเตือนในเรื่องของแรงสั่นสะเทือนเนี่ยบ่อยมากครับ แล้วผมก็เลยลองลดลงมาที่ตัวของระดับปานกลางนะครับ ตรงนี้ ตัวของข้อความ noti ตรงเนี้ยก็น้อยลงนะครับ แต่ก็ยังรู้สึกว่าบ่อยเกินดังนี้ผมก็เลยตั้งค่าเนี่ยให้เป็นในระดับต่ำนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าถ้าเป็นระดับต่ำเนี่ยตรงนี้มันต้องใช้อาศัยแรงสั่นสะเทือนมากพอสมควร มันจึงจะไปถึงที่ตัวกล้องแล้วก็มี noti เนี่ยมาเตือนเราได้ครับ ถ้าใครจะซื้อไปใช้ตรงเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ลองตั้งในระดับสูงสุดก่อนว่าเราโอเคไหมถ้ามันมี noti มาเราเข้าไปดูซิว่าเฮ้ยแรงสั่นสะเทือนตรงเนี้ยที่มันเตือน noti มาที่ตัวของแอป 70 ไมล์ในมือถือเนี่ยเฮ้ยมันเตือนมาจากอะไร มันอาจจะเป็นคล้ายๆผมก็ได้ที่มีรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นหลังเต่าแล้วมันก็กึ่งๆนิดนึงแล้วมันก็มีแบบแรงสั่นสะเทือนมาเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเยอะไปเราก็ค่อยๆ ลดลงมาจากสูงสุดมาเป็นระดับปานกลางอะไรแบบนั้นเนี่ยแต่อันเนี้ยโดยรวมเนี่ยในเรื่องของที่มันจับแรงสั่นสะเทือนที่ตัวกล้องได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีมาก ทีนี้อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าถ้าเราใช้ตัวของโมดูล 4G Hardwire Kit เข้าไปในรถแบบนี้เนี่ยแล้วมันต่อกระแสไฟเข้ากับตัวแบตเตอรี่โดยตรงแบบนี้เฮ้ยแบตเตอรี่มันถูกใช้งานอยู่ตลอดเวลาในรถเนี่ยมันจะทำให้มันมีดึงไฟจนแบบแบตเตอรี่แบบโหมันต่ำมากแล้วเราจะสตาร์ทรถไม่ติดหรือเปล่าคำตอบคือหลังจากที่เราติดตั้งตัวของโมดูล 4G Hardwire Kit อันนี้เข้าไปในรถเนี่ยมันจะมีเมนูเพิ่มเข้ามาในตัวแอปครับก็คือเราจะสามารถตั้งค่าได้ว่าให้ตัวของโมดูล 4G เนี่ยมันดึงไฟอยู่ในระดับไหนจากตัวแบตเตอรี่ตามที่เราตั้งค่าไว้ มันจะมีโหณปัจจุบันเฟิร์มแวร์ปัจจุบันเนี่ยเราสามารถตั้งค่าได้ถี่มาก เกี่ยวกับเรื่องของตัวประจุไฟที่อยู่ในแบตเตอรี่ว่าให้ลดต่ำลงมาเหลือเท่านี้เท่านี้เท่านี้เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ให้ดึงไฟต่อตรงนี้มันก็จะเป็นการ save ตัวแบตนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ ใครที่กำลังมองหานะครับตัวกล้องติดรถยนต์นะครับตรงนี้ลองดูครับตัวของ A510 ตัวนี้ที่มีความสามารถรอบด้าน แล้วก็ฟีเจอร์เนี่ยเรียกว่าครอบคลุมการใช้งานรวมถึงตัวของ ADAS นะครับที่ผมว่า เป็นสิ่งที่มันแบบโหทำได้ดีมาก แล้วก็ความแม่นยำในเรื่องของจังหวะที่ รถจอดติดกันอยู่ แล้วก็ถ้ารถข้างหน้าเคลื่อนตัวเนี่ย 90-95%เนี่ยมันแบบสามารถที่จะ detect แล้วก็แจ้งเตือนเราได้แบบนี้อันเนี้ยสะดวกมากครับในการที่มี ADAS มาช่วยอำนวยความสะดวกตอนที่เราใช้รถครับ โดยรวมสำหรับตัวกล้อง 70mai A510 ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ